เฮ้ยเอมึงทำอะไรอยู่เหรอ วันนี้ว่างไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เบื่อเบื่องั้นก็พอดีเลยกูก็เบื่อเหมือนกันนี่เอมาเล่นเป่ายิงฉุบแก้เบื่อกันไหม ฮะ เป่ายิงฉุบเนี่ยนะมึงเล่นไปไหนไม่ได้เนาะไอเจเอาหน้าไอเอไหนๆเราก็ไม่มีอะไรทำแล้วนี่เล่นกันเถอะหน้า เฮ้ยอ่ะก็ได้เล่นก็เล่นโอเคจัดไป เอาละกติกาเป็นดังนี้นะคนที่แพ้เป่ายิงฉุบนั้นก็จะโดนลงโทษจะลงโทษแบบไหนก็ได้แล้วแต่เลยถ้าใครพูดว่ายอมแพ้แล้วก็จะถือว่าแพ้นะแล้วคนแพ้ต้องใส่ชุดไก่ตลอด1วันเต็มๆเลยนะตกลงตามนี้นะโอเค เอาละนะ เป่ายิงชุบ <laughs> เหินจังเลยแต่แรกฉันก็แพ้นายซะแล้วล่ะไอเอ <laughs> ไอเอ มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยต่อยท้องกูทำไม ก็บอกลงโทษไงมึงแพ้ไม่ใช่เหรอ น้อย มึงจะได้อย่างนี้ใช่เปล่าไอเอได้ ตากูมั่งละ เป่า
เป่า ยิงฉุบ
ยิงชุบ นี่มัน เสร็จกูละไม่แน่อะเฮือ ไอเจมึงเล่นมีดเหรอเนี่ย เฮ้แรงมาแรงกลับไม่โกง โอเคในเมื่อมึงจะได้อย่างนี้ใช่ป่ะงั้นกูจะเอาจริงแล้วนะเออจัดมาเลยไอเอเป่า
เป่า
ยิงชุบ
ยิง
คาถาแยกร่าง กระสุนวงจักรอะเฮือ เป็นไง ไม่เลวเหมือนกันนี่นายเอแต่ของแค่นี้ไม่ทำอะไรฉันได้หรอกนะเอาละมาต่อ เป่า
เป่า
ยิง
ยิง
ชุบ Rider Kick เฮือเต็มหน้ากูเลย ฮะเป็นไงล่ะเต็มตีเลยไหม ฮะ กูแค่ลูกเตะธรรมดาไม่ระคายผิวฉันหรอกหน้า
และไอ้น้ำสีแดงที่ออกจากจมูกนี่คือน้ำแดงเหรอฟ้า
เอาละมาต่อกันดีกว่าไอเจคิดพลังทั้งหมดของแกมาซะ ขอมันก็จัดให้เข้ามาเลยไอเอเป่า
เป่า
ยิง
ยิง
A few minutes later.
ไอเจไอเอมึงอยู่หรือเปล่ากูกับน้องต่อซื้อไอติมมากินด้วยกันเอ๋ ดูเหมือนว่าพวกเราจะเสมอกันสินะไอเจ เออ ใช่ เสมอกัน เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าพรุ่งนี้เข้ามาเล่นกันต่อนะ นี่ไอเอก่อนจะเล่นมาอีกรอบเนี่ยฉันว่าโทรเรียกรถพยาบาลมาต่อแข่งดีกว่าไหมเนี่ยแม่งเอ้ยเล่นไปเล่นมาแม่งล่อแขนขาดไปข้างนึงเลยเนี่ยเออกูก็ว่างั้นแหละแต่มันก็สนุกดีนะว่าไหมเอใช่สนุกมากเลยล่ะ <laughs> พวกมึงสองคน เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ช่อง J Dream Heart ด้วยนะครับ